ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเศรษฐกิจปากท้องบ้าง วันนี้ คุณกระทรวงแรงงาน คุณ
ค่ะ
สุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะเรื่องของไรเดอร์ที่ขับรถรับส่งอาหารเอาไปส่งเนี่ย
ส่ง ค่ะ
วันก่อนที่มีคลิปไงใช่ไหม ที่ไรเดอร์ไปแล้วก็ไปเจอลูกค้า ช่วยตัวเองโชว์อย่างนี้นะเจอปัญหาแบบนี้ต้องทำยังไง
ค่ะ
ทีนี้มีโครงการฮะ จัดคอร์สฝึกทักษะขับขี่ปลอดภัย
สร้างความประทับใจต่อลูกค้านะคะ ฝึกฟรีมีเบี้ยเลี้ยงด้วยนี่สำหรับพี่ๆไรเดอร์นะคะเขาจัดเป็นคอร์สขึ้นมานะคะสมัครด่วนเลยนะ รับจำนวนจำกัดค่ะ ตั้งเป้าทั่วประเทศ ห้าพัน คน ภายในเดือนกันยายนนี้นะคะ จะดำเนินการจัดฝึกอบรมหลักสูตรประกอบอาชีพขับขี่รถจักรยานยนต์ส่งสินค้า ฝึกอบรมเกี่ยวกับการบริการลูกค้า การใช้แอปพลิเคชัน การเก็บและชำระเงินผ่านระบบออนไลน์ การขับขี่สำหรับขนส่งสินค้านะขับขี่ยังไงให้ปลอดภัยด้วย การซ่อมและบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ การปฐมพยาบาลค่ะ การขับขี่ปลอดภัยและเคารพกฎจราจร นอกจากนี้ยังจัดฝึกอบรมหลักสูตรอาชีพเสริมเพิ่มรายได้
อืม
ให้กับตัวเองและครอบครัวได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาช่างตัดผมชาย สาขาการประกอบอาหารเพื่อการค้า บาริสต้าค่ะ มืออาชีพนะทำเครื่องดื่ม สาขาช่างซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้า ระยะเวลาการฝึกอบรม สาม วันเท่านั้นนะคะ สิบแปด ชั่วโมงค่ะ มีเบี้ยเลี้ยงให้วันละ หนึ่งร้อยหกสิบบาท
ครับ
แล้วก็ตั้งเป้านะคะ ฝึกอบรมเนี่ยไม่น้อยกว่า ห้าพัน คนภายในเดือนกันยายนนี้นะคะถ้าสนใจ
ก็ในเดือนนี้นะฮะเพราะฉะนั้นติดต่อได้
ค่ะสนใจ
นะกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
ค่ะ
นะสายด่วนหนึ่งห้าศูนย์หกกดสี่ ที่น่าสนใจคืออะไร ฝึกฟรีมีเบี้ยเลี้ยง ปัจจุบันเนี่ยฟู้ดเดลิเวอรี่เนี่ยเติบโตสูงมากนะฮะ ใน K-Research กสิกรไทยวิจัย ฟู้ดเดลิเวอรี่ช่องทางการการขายที่จำเป็น นี่ฮะปีหกห้าดัชนีปริมาณการสั่งอาหารไปยังที่พักเพิ่มขึ้น ราวๆ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยังโตต่อนะฮะ
ค่ะ
ดูในกราฟนี่จะเห็นว่าไอ้ช่วงที่โด่งขึ้นมาสูงๆเนี่ย ช่วงโควิด แล้วไม่แผ่วเลย จนกระทั่งโควิดเริ่มซาเนี่ยยังโตต่ออีก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
ช่วงโควิดเนี่ยโตขึ้นมา สองถึงสี่ เท่าอ่ะจากก่อนโควิดอ่ะ นี่คือโอกาสในทางทำมาหากินที่สุจริต
กาแฟสว Coffee Plus สองแปด กาแฟที่เดาใจชอบมาก หอมกลิ่นโสม กรุ่นกลิ่นกาแฟ กลมกล่อมอร่อยแท้ ต้องกาแฟสว สนใจโทรเลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า
Food Delivery นะ นี่ส่วนเรื่องท่องเที่ยวก็เริ่มกลับมาแล้ว
ค่ะ
ในคลิป TikTok คลิปนี้จะเห็นว่านักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่ไปเที่ยวหาดใหญ่ ในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยคือรถทัวร์นักท่องเที่ยวนี่จอดเต็มเลย แล้วเที่ยวก็เยอะจริง
ค่ะ
คนที่หาดใหญ่เนี่ยแจ้งข่าวมาเนี่ยหลายหลายคนแจ้งมาตรงกันหมด ช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเพราะว่ามันวันหยุดของมาเลเซียเขาด้วย
ช่วง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ค่ะ
โอ้มาเลเซียเนี่ยมาเที่ยวเพียบเลย นะ
มาทาง
ตามสถานที่ต่างๆแล้วที่สำคัญก็คือหาดใหญ่เนี่ยมีอีเวนต์ไง
ค่ะ
นะในหาดใหญ่ Today News เนี่ย หาดใหญ่สร้างปรากฏการณ์ใหม่สามวันทำเงินสะพัดในพื้นที่กว่าสามร้อยล้านเนี่ย รับนักท่องเที่ยวเป็นแสน
ค่ะ
เนี่ยฮะ คือได้มีโครงการ Hello หาดใหญ่นะสองพันยี่สิบสอง ในพื้นที่หาดใหญ่ถนนหลายสายนะ
ค่ะ
ได้มีการจัดกิจกรรม แสดงแสงสีเสียงศิลปะวัฒนธรรมมินิคอนเสิร์ตนะฮะ สามวันช่วง สิบหกถึงสิบแปด กันยาที่ผ่านมา รายได้สะพัดสามร้อยล้าน นักท่องเที่ยวกว่าแสน และเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่จำนวนมากในนั้น
ค่ะ
นี่ อันนี้มันสะท้อนอะไรมันสะท้อนว่า อนาคต เรื่องการท่องเที่ยวเรื่องการจับจ่ายใช้สอยในตัวเมืองหาดใหญ่หรือในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยกลับมาได้แน่นอน แต่ว่านี่ต้องชมเอกชนที่ร่วมกันทำกิจกรรมนะ
ค่ะ
มันเป็นอีกปัจจัยหนึ่งเลยนะที่ดึงดูดให้คนไปเที่ยว ไม่ใช่แค่ต่างชาติ
อย่างน้อยมาก็มีอีเวนต์น่ะนะคะมากระตุ้นเศรษฐกิจด้วยมาเที่ยวด้วยนะคะ
เออ นะ
ค่ะ
แล้วก็ภาคใต้เนี่ย ถ้าพูดถึงนครศรีธรรมราชนั่นก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะที่มีเที่ยวบินขึ้นลงเยอะมาก
ค่ะ
ตับหัวใจหลักของการมีสุขภาพดี ฟื้นฟูสุขภาพตับ ด้วยสารสกัดจากขมิ้นชัน และสารสกัดจากตรีผลา สนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า เอส เคอร์เมนคอมเพล็กซ์
ก่อนโควิดเนี่ยอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะ นะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็ไปไหว้ไอ้ไข่แล้ว
อื
นะแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆเยอะๆนี่คือตารางเที่ยวบินปัจจุบันของท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชนะฮะ
ม ค่ะ
มีสายการบินหลายสายแล้วเที่ยวบินเนี่ยก็กลับมาเยอะแล้วนะ
ค่ะ
แล้วที่น่าสนใจเนี่ย การพัฒนาท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชปรับปรุงอาคารที่พักผู้โดยสาร ตอนนี้ ใกล้เสร็จแล้ว เนี่ยคาดว่าจะเปิดปีหกหกนะฮะ ปรับปรุงอาคารที่พักผู้โดยสารปรับปรุงภูมิทัศน์ เนี่ย อ่าแล้วก็ที่พักแล้วก็การก่อสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ อ่าอันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะฮะ
ค่ะ
ความก้าวหน้า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ก็จะเปิดเต็มรูปแบบก็ปีหน้านะคะ ปี หกหก อีกไม่กี่เดือนแล้วค่ะ
เออเพราะฉะนั้นนี่คือนครศรีธรรมราชนะอ่ะแล้วไปดูภาพล่าสุดนะ
ค่ะ
นี่นี่คือภาพล่าสุด
ค่ะ
ก็ใกล้แล้วนะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะ
อันนี้เพื่อรองรับจำนวนนักท่องเที่ยวเที่ยวบินเลยนะคะค่ะ
โอ้โหนี่นครศรีธรรมราชฮะ
ค่ะ
แล้วดูภาพตอนเสร็จนี่หน้าตาจะประมาณนี้นะฮะนี่
ค่ะ
นะอันนี้ผมนึกถึงเลยตั้งแต่ปี ปีหกสามตอนนั้นคุณถาวรรัฐมนตรีช่วยคมนาคมกับคณะไปตรวจ
ค่ะ
การก่อสร้างอาคาร ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชนี่แหละฮะ
ค่ะ
นะแล้วก็โครงการปรับปรุงที่พักผู้โดยสารนะ ที่ไปตรวจกันตอนนั้น
ค่ะ
นะนี่นี่อันนี้สมัยคุณถาวรเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคม
ตั้งแต่ปี หกสาม เนอะ
นะอันนี้สสพิมพ์พัฒนานะที่ยืนอยู่ข้างๆ
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นก็สสนครศรีธรรมราช นี่ลงไปตรวจกันแล้วตอนนี้เนี่ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นนี่คือตัวสะท้อนไงว่าที่เราบอกว่า หลายๆอย่าง ที่รัฐบาลยุคลุงตู่เนี่ยทำมาเนี่ย มันค่อยๆเกิดดอกออกผลบางอย่างใกล้เสร็จบางอย่างเสร็จแล้ว มันหลายอย่างที่อยู่ในลักษณะแบบนี้
ค่ะ
เดี๋ยวจะเสร็จอยู่แล้วปีหน้าต้นปีหน้า หรืออีกปีถัดไปกลางปีเปิดแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถล่มได้ถล่มโจมตีได้โจมตีไม่มีผลงานไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ในความเป็นจริงคือมีหลายอย่างเสร็จแล้วแล้วบางอย่างอยู่ในขั้นตอน นี่ตั้งแต่สมัยที่เขาไปตรวจกันเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่คือการเปลี่ยนแปลงของบ้านเรา ในแฟนเพจบางกอก I Love You เนี่ยพูดถึงเรื่องการคมนาคมขนส่งการท่องเที่ยว ได้นำเสนอภาพชุดถนนที่สวยมากๆอีกเส้นหนึ่งที่ภาคเหนือ
ค่ะ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ สายกำแพงเพชร จุดผ่านแดนถาวรห้วยกน น้ำเงินเขตแดนไทยลาวนะคะ เป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดในภาคกลางกับจังหวัดในภาคเหนือ ด้านตะวันออกค่ะ แล้วก็มีปลายทางทิศใต้บนถนนพหลโยธิน ในตำบลนครชุม อำเภอเมืองกำแพงเพชร แล้วก็มีปลายทางทิศเหนือที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านห้วยกน ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน นี่เป็นถนนที่สวยที่สุดนะ เขาบอกแบบนี้นะคะ
โอ้ก็สวยจริงนะ
ค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อไปบ้านน้ำเงิน
อืม
เมืองเงิน แขวงชัยบุรีประเทศลาวค่ะ ระยะทางรวม โอ้โห กี่ อันนี้ตัวเลขยังไงพี่หนุ่ม ระยะทางรวม
ห้าร้อยกิโลเมตร
อ่า ห้าร้อย กิโลเมตรนะ แล้วก็ช่วงเด่นชัยค่ะ
อืม
จุดผ่านแดนถาวร
ครับ
บ้านห้วยโกนนะคะ
อ่า
ขอบคุณภาพจากกรมทางหลวงด้วยค่ะ
แล้วก็ล่าสุดใน Progressive Thailand เนี่ยนำเสนออันนี้ถนนดาวรถไฟทีนี้
ค่ะ
มีขบวนรถไฟอย่างนี้อยู่ด้วยนะฮะ แต่ผมก็ไม่เคยไปนะ เนี่ย
ค่ะ
อันนี้เป็นขบวนรถไฟสุดหรูในเมืองไทยนะเป็นแบบ First Class
เอส อาร์ ที Prestige ตู้โดยสารรถไฟสุดหรูระดับ First Class ค่ะ ของการรถไฟ ดัดแปลงมาจากรถโดยสารปรับอากาศ เจ อาร์ West ที่ประเทศญี่ปุ่นมอบให้ไทยค่ะ นี
อืม่
เปิดให้บริการแล้วนะคะ
อ่ะอันนี้คนละอันกับที่ออกมาวิ่งโชว์ล่าสุดนะ
ค่ะ
อันนี้มีอยู่ก่อนล่าเลยแล้ว
ค่ะ
โอ้ดูสิฮะของกินนะ
มุมครัว
ในรถไฟมีอย่างนี้ด้วยนะ
อื้อหือ
โอ้โห
สนใจเมนูมากกว่า
แล้วนั่งกินไปดูวิว
ค่ะ
ทิวทัศน์ข้างทางไปนะ
ค่ะ
นะ วันนี้อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะฮะ
ค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของเขตสุขภาพต่างๆที่เขาจัดประชุมกัญชาทางการแพทย์
ค่ะ
นะวันนี้รัฐมนตรีสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกูล ก็จะไปเปิดงาน
ค่ะ
นั่นก็คือที่พิษณุโลก ท่านผู้ชมคงจำได้นี่การจัดประชุมกัญชาทางการแพทย์เขตสุขภาพที่สองนะก็จะมีการประชุมวิชาการมีการออกบูธนะองค์ความรู้ต่างๆการผลิตการวิจัย
ค่ะ
กัญชากัญชง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กันยายน นะก็คือตั้งแต่วันนี้
ค่ะ
ที่จังหวัด พิษณุโลกนะ เขตสุขภาพที่สองก็พิษณุโลกเพชรบูรณ์ตากสุโขทัยอุตรดิตถ์นะ อ่านี่ ครั้งนี้จัดที่อาคารอุทยานองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มหาวิทยาลัยนเรศวรนะฮะอำเภอเมืองพิษณุโลกส่วนภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพกิจกรรมในหลายๆเขตสุขภาพก่อนหน้านี้ที่จัดมา
ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ยังเดินหน้าจัดต่อนะฮะไม่ใช่ว่าถอนพรบกัญชา กลับมาแล้วเป็นสุญญากาศเลยไม่ใช่
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ยังมีประกาศ กำกับควบคุมดูแลอยู่
ค่ะ
แล้วการให้ความรู้กัญชงกัญชา ปลดเอาไปทำอะไรบ้างต่อยอดอะไรได้บ้างยังเดินหน้าต่อนะ แล้วก็วันนี้รัฐมนตรีอนุทินเนี่ยก็จะไปเปิดงานด้วย
ค่ะ
ใครที่อยู่พิษณุโลกแล้วสนใจจะไปหาองค์ความรู้ว่าเฮ้ยกัญชาเนี่ยมันมาต่อยอดอะไรได้บ้าง
อืม
ที่ตอนนี้มันไม่ใช่ยาเสพติดแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะก็ไปติดตามดูได้
ค่ะ
นี่ฮะอันนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะ อ่า แล้วก็ที่อ่างทอง อันนี้ก็เริ่มต้นวันนี้เช่นเดียวกันนะนั่นก็คือการวาดภาพ นะ street art คิงภูมิพล
ค่ะ
ที่จังหวัดอ่างทองนะฮะ
ค่ะ
มูลนิธิยังมีเราสถานีโทรทัศน์ท็อปนิวส์แล้วก็กลุ่ม
มูลนิธิ
street art คิงภูมิพล จัดกิจกรรมวาดภาพพระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและน้อมนำคำสอนของพระองค์ในรูปแบบงาน street art บนผนังอาคาร อยู่ที่ตลาดเกษตรสุวพันธ์เมืองทอง ตลาดอยู่ที่ตำบลตลาดหลวงนะฮะอยู่ที่อ่างทอง
ค่ะ
นี่จุดนี้ จะเริ่มวาดภาพ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนกำหนดส่งมอบ ยี่สิบแปด กันยายน นะ เมื่อวานนี้ ท่านรองผู้ว่าอ่างทองนะ ท่านศักดาบรรดาศักดิ์ เปิดเผยว่า อ่างทองดีใจอย่างมาก
ค่ะ
นะที่มีโอกาสนี้นะพร้อมร่วมสนับสนุนฮะ
สัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับนักเรียนนิสิตนักศึกษานะครับได้ มาร่วมเป็นกำลังใจนะมาเยี่ยมชมการวาดภาพพระบรมสาทิสลักษณ์นะ ของกลุ่มศิลปิน สตรีทอาร์ตคิงภูมิพลเนี่ยซึ่งก็ได้ดำเนินการมาแล้ว สิบสอง แห่งนะในจังหวัดอ่างทองนี้เป็นแห่งที่ สิบสาม จังหวัดที่ สิบสาม นะในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับซึ่งการเยี่ยมชมนั้นนะนอกจากจะเป็นกำลังใจให้กับกลุ่มผู้วาดภาพแล้วนะยังเป็นการมาร่วมนะครับ ที่จะ สืบสานวัฒนธรรมประเพณีนะอาจจะมาร่วมแสดงความคิดเห็นรวมถึงได้ศึกษาวิธีการวาดภาพศึกษาพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนะครับกลุ่มศิลปินยินดีที่จะ ให้ความรู้ให้คำแนะนำนะครับแล้วก็ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดอ่างทองนะที่จะเทิดพระเกียรติของพระองค์ท่านนะครับ
ค่ะ นี่คือรองผู้ว่านะคะ ไปต่อที่นายกเทศมนตรีกันบ้างนะคะคุณประมวลมุ่งมาศรองนายกเทศมนตรีเมืองอ่างทองนะคะก็พูดถึงโครงการดีๆแบบนี้นะคะที่ทางมูลนิธิยังมีเราสถานีข่าวท็อปนิวส์กลุ่มสตรีทอาร์ตนะคะเลือกที่จังหวัดอ่างทองด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ว่าพื้นที่ตลาดเนี่ยก็เป็นคนที่มีคนสัญจรไปมาเยอะ ในพื้นที่ของเทศบาลเองเนี่ยก็มีเด็กนักเรียนอยู่ถึงสี่โรงเรียนมีเด็กเป็นพันคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการได้แสดงให้เห็นในเชิงสัญลักษณ์แห่ง บารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมวงศานุวงศ์เนี่ยนะครับมันเป็นการสืบทอดให้เยาวชนรุ่นหลังเขาได้เกิดความจงรักภักดีหวงแหนแผ่นดินนะครับและเห็นความสำคัญสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งก็ได้ทราบข่าวว่าทาง สตรีทอาร์ตคิงภูมิพล มูลนิธิยังมีเราหรือว่า ท็อปนิวเนี่ยก็ไปดำเนินการอยู่หลายจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครพนมเชียงใหม่ นะครับผมน่าจะดีใจแทนท่านนายกแล้วก็พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลยินดีสนับสนุนครับผมจะจัดให้ทางคณะกรรมการ
ค่ะแล้วก็คุณอรวรรณสุวพันธ์นะคะผู้บริหารตลาดเกษตรสุวพันธ์เมืองทองเนี่ยก็พูดด้วยนะคะบอกว่าพูดถึงทางตลาดด้วยพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างค่ะเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยค่ะ
ก็ทั้งทางตลาดเองนะคะ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าในตลาดเนี่ยก็ยินดีที่จะทาง Street Art King ภูมิพลเนี่ยจะเข้ามาวาดภาพนะคะ โดยอย่างพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็ ตั้งตารอเนาะก็คืออยากจะชื่นชมผลงาน อยากจะมีอาจจะไม่ได้ช่วยวาดภาพได้ แต่ว่าเขาก็อยากจะสนับสนุนเป็นอาหารเป็นขนมให้กับทางศิลปินนะคะ ส่วนทางตลาดเองเนี่ยก็ยินดีที่จะช่วยอำนวยความสะดวกทั้งในเรื่องการจราจรสถานที่ต่างๆนะคะ ให้กับทางศิลปินค่ะ
ครับ สุดท้ายนี้อยากให้ทางคุณอรวรรณช่วยเชิญชวนพี่น้องประชาชน มาให้กำลังใจกับศิลปิน street art คิงภูมิพลเชิญครับ
ค่ะก็ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะคะ ทางศิลปินเนี่ยก็จะเข้ามาวาดภาพที่ตลาดนะคะ ก็อยากจะเชิญชวน ทั้งพ่อค้าแม่ค้านะคะ รวมถึงประชาชนในจังหวัดอ่างทองและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ได้เข้ามาร่วมให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาชื่นชมผลงานของศิลปินด้วยค่ะ แล้วก็ทั้งทางตลาด
ค่ะ กลุ่มศิลปินก็จะเริ่มกัน
ครับ
ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด เนาะ ส่งมอบภาพกันวันที่ ยี่สิบแปด ก็คือสัปดาห์หน้านะคะ
อ่าก็ติดตามได้ที่ท็อปนิวนะฮะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่น่าสนใจ
ค่ะ
แล้วก็ดูพี่น้องอ่างทองก็ดีใจนะนี่เด่นมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยลองนึกภาพตรงเนี้ยพอภาพเสร็จนะ มีการวาดภาพเสร็จมีคอนเซปต์อะไรมีภาพมี อาจจะมีคำพูดพระราชดำรัสอะไรมาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
นะ